สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ขอจงอยู่เป็นสุขเถิด พระผู้มีพระเจ้า เมื่อมีผู้ถวายบังคม จะทรงพระอิริยาบถที่สง่างาม ทรงเปล่งพระสุรเสียง ดุจท้าวมหาพรหมที่ไพเราะสนอโสตเป็นที่จับใจ เปลี่ยมด้วยโสรจักรชโลมด้วยน้ำอมฤต ตรัสระบุชื่อของผู้นั้นและกล่าวว่า จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด ข้อนี้เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมเป็นหัวใจในการทำความดี ใครปรารถนาความสำเร็จในการปฏิบัติธรรม ก็อย่าดูเบาในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่จะได้พูดย้ำอยู่เสมอว่า จะเป็นเรื่องท่านั่ง การหลับตา หรือการทำใจให้สบาย ให้ปลอดโปร่ง ปล่อยวางภารกิจการงานต่างๆเป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องปริโพธะ ความกังวลใจเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ในเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องครอบครัว เรื่องญาติสนิทมิตรสหาย การศึกษาเล่าเรียน หรือแม้แต่เรื่องการเดินทาง สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นปฏิโพธะทั้งสิ้น ปริโพธะแปลว่าเรื่องกังวลใจ ใครที่มัววิตกกับเรื่องเหล่านี้ ในเวลาปฏิบัติธรรม ใจจะสงบได้ยาก เป็นสมาธิได้ยาก ฉะนั้นให้พวกเราทุกคนตระหนักไว้เสมอว่า เวลานี้เรากำลังปฏิบัติธรรม ทำกรณียกิจอันเป็นสาระสำคัญของชีวิตอยู่ เราจึงต้องฝึกจิตใจของเราให้ดี อย่าให้เรื่องอื่นเข้ามาปะปน การปฏิบัติธรรมของเราก็จะก้าวหน้า จะสำเร็จสมปรารถนาได้อย่างอัศจรรย์ มีธรรมเนียมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรากฏในบาลีว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อมีผู้ถวายบังคม จะทรงพระอริยบทที่สง่างาม ทรงเปล่งพระสุรเสียงดุจท้าวมหาพรหม ที่ไพเราะเสนาะโสต เป็นที่จับใจ เปี่ยมด้วยโสรจักร ชโลมด้วยน้ำอมฤต ตรัสระบุชื่อของผู้นั้นแล้วกล่าวว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ข้อนี้ เป็นธรรมเนียมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย วัฒนธรรมประเพณีของชาติต่างๆไม่เหมือนกัน เพราะความแตกต่างในด้านสถานที่ ภูมิอากาศ หรือแม้แต่ความเข้าใจของชุมชนที่แตกต่างกัน เมื่อมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ เราจะต้องศึกษา ให้รู้ถึงขนบธรรมเนียม ประเพณีของชาติต่างๆ ไม่ว่า จะเดินทางไปที่ใดก็ตาม หากได้ศึกษา วัฒนธรรมประเพณี ของสถานที่นั้นแล้ว จะทำให้เราอยู่ในที่นั้น ได้อย่างองอาจไม่เก้อเขิน และยังปฏิบัติตนได้เหมาะสม รู้ว่าสิ่งใดควรประพฤติปฏิบัติ สิ่งใด ไม่ควรปฏิบัติ หลักในการพิจารณาคือ ถ้าไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ก็ถือว่า สิ่งนั้นเราประพฤติปฏิบัติได้ ถ้าผิดจากหลักนี้ก็ให้เว้นเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรา ผู้มีใต้บังคับบัญชา เราควรชี้แนะให้เข้าใจ แล้วธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนี้ จะได้ตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป ถ้าเราทำได้เช่นนี้ ได้ชื่อว่า ดำเนินรอยตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเรา ซึ่งพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตาม ดังเรื่องที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรารภ ถึงการจามของพระองค์ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดา ประทับนั่งท่ามกลางบริษัทสี่ ในราธิการาม ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลสร้างถวาย ใกล้กับพระเชตวันมหาวิหาร ขณะพระองค์แสดงธรรมอยู่นั้น ทรงจามขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ฟังเสียงจามของพระองค์ พากันส่งเสียงขึ้นว่า ขอพระองค์ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระชนอยู่เถิด ขอพระสุคตเจ้า จงมีพระชนมายุยืนยาวเถิด เพราะเสียงนั้นทำให้การแสดงธรรมหยุดลง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวในขณะจามว่า ขอให้ท่าน จงเป็นสุขเถิดเป็นต้น การกล่าวนั้นจะทำให้คนมีชีวิตอยู่หรือตายไป จะเป็นไปได้ไหม ภิกษุทั้งหลาย ทูลกราบทูลว่า เป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอไม่ควรกล่าวในขณะ เขาจามว่า ขอให้ท่านจงเป็นสุขเถิด หากผู้ใดกล่าวผู้นั้นต้องอาบัติ ทุกกฎ หลังจากนั้น หากมหาชนได้ฟังเสียงจาม ของภิกษุแล้วกล่าวว่า ขอให้พระคุณเจ้าจงเป็นสุข อยู่เถิด ภิกษุเหล่านั้น พากันตั้งข้อรังเกียจ ไม่พูดกับชนเหล่านั้น พวกชาวบ้านจึงร้องทุกข์กันว่า อย่างไรกันนี่ เมื่อเรากล่าวคำอันเป็นมงคล สมณะศากยบุตร ก็ไม่พูดตอบเลย แต่พากันไปกราบทูลเรื่องนี้ต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พวกคฤหัสถ์เขาถือมงคลกัน เมื่อเขากล่าวว่า ขอพระคุณเจ้า จงเป็นอยู่เถิด เราอนุญาตให้กล่าวตอบว่า ขอให้พวกท่านจง เป็นอยู่เถิด ภิกษุทั้งหลายพากันทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การกล่าวโต้ตอบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การโต้ตอบกันนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลพราหมณ์ ในแคว้นกาสี บิดาของพระโพธิสัตว์มีอาชีพค้าขายเลี้ยงชีพ เมื่อพระโพธิสัตว์อายุสิบหกปี บิดาให้ท่านแบกเครื่องแก้ว เดินทางไปตามเมืองต่างๆ จนมาถึง กรุงพาราณสี สองพ่อลูกได้หาที่พัก แต่หาที่พักไม่ได้ จึงถามว่า คนเดินทางมาถึงผิดเวลาจะพักที่ไหน จะพักได้ที่ไหน ชาวบ้านจึงตอบว่า นอกเมืองมีศาลาอยู่หลังหนึ่ง แต่ศาลานั้นมียักษ์อยู่ ถ้าท่านต้องการที่พักจงพักเถิด ฟังดังนั้นแล้ว พระโพธิสัตว์กล่าวกับบิดาว่า มาเถิดพ่อ อย่ากลัวเลย ฉันจะทรมานยักษ์นั้นให้หมอบลงแทบเท้าของพ่อเอง จากนั้นทั้งสองก็พากันไปพักที่ศาลานั้น บิดาพระโพธิสัตว์ นอนบนพื้นกระดาน ส่วนตัวท่านเอง นั่งนวดเท้าให้บิดา ก่อนที่ยักษ์จะมาสิงอยู่ในศาลาหลังนี้ ได้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ หลังจากที่ได้รับใช้อยู่ถึงสิบสองปี ขอให้ข้าพเจ้า ได้กินมนุษย์ที่เข้ามายังศาลานี้ ยกเว้น ผู้ที่กล่าวโต้ตอบในขณะ จามว่า ขอท่านจงเป็นสุขเถิด จงเป็นอยู่เถิด นอกจากนั้นขอพรให้ข้าพเจ้ากินได้หมด เมื่อยักษ์เห็นสองพ่อลูกเข้ามาพัก ก็คิดจะให้บิดาพระโพธิสัตว์ จามจึงโปรยฝุ่น ลงด้วยอานุภาพของตน ฝุ่นนั้นได้ปลิวเข้าไปในจมูกของบิดาพระโพธิสัตว์ จึงทำให้จาม ทั้งที่ยังนอนอยู่ เมื่อพระโพธิสัตว์ มิได้กล่าวว่าขอโทษท่านจง เป็นอยู่เถิด ยักษ์จึงลงมา จากคือ หมายจะจับกิน พระโพธิสัตว์เห็นยักษ์ไต่ลงมาจึงคิดว่า เจ้ายักษ์นี้ คงทำให้บิดาของเราจาม แล้วจะจับกินคนที่ไม่ได้กล่าวว่า ขอให้ท่านจง เป็นอยู่เถิด จึงรีบกล่าวว่า ข้าแต่บิดา ขอท่านจงเป็นอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบปี ขอปีศาจจงอย่ากินฉันเลย ท่านจงเป็นอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบปีเถิด ยักษ์ได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วรำพึงว่า เราไม่สามารถจะกินผู้นี้ได้ แต่เราจะกินบิดาของเขา ว่าแล้วก็ไปหาบิดาฝ่ายบิดาพระโพธิสัตว์ เห็นยักษ์ตรงมาคิดว่าเจ้ายักษ์คงจับคนที่ไม่กล่าวตอบ ขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิด ฉะนั้นเราจะกล่าวตอบ คิดดังนี้แล้ว รีบกล่าวว่าแม้ลูกจงเป็นอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบปีเถิด พวกปีศาจจงกินยาพิษ ลูกจงมีอายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบปีเถิด ยักษ์ได้ฟังนั้น จับกินไม่ได้ทั้งสองคน จึงถอยกลับไป พระโพธิสัตว์ถามยักษ์ว่า ดูก่อนเจ้ายักษ์ ทำไมเจ้าจึงกินคนที่เข้ามาศาลาหลังนี้เล่า ยักษ์ตอบว่า เพราะเราอุปถากท้าวเวสสุวรรณอยู่ถึง สิบสองปี แล้วได้รับพร พระโพธิสัตว์ถามต่อไปว่า เจ้ากินได้ทุกคนหรือ ยักษ์ตอบว่า ยกเว้นคนที่กล่าวโต้ตอบกัน ในขณะจามว่า ขอให้ท่านจงเป็นอยู่เถิด นอกจากนั้นเรากินหมด พระโพธิสัตว์ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ในภพชาติปางก่อน เจ้าได้เป็นผู้ร้ายกาจหยาบคาย ชอบเบียดเบียนผู้อื่น มาบัดนี้ เจ้ายังทำกรรมเช่นนี้อีก เจ้าจะเป็นผู้ชื่อว่ามืดมาและมืดไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้ไป เจ้าจงงดจากปาณาปฏิบาตเสีย จากนั้นพระโพธิสัตว์ได้กล่าวสอนยักษ์ให้เห็นทุกข์ภัยในนรก อีกทั้งให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และให้ตั้งอยู่ในศีลห้า เป็นยักษ์ที่ประพฤติธรรม รุ่งขึ้น เมื่อชาวบ้านรู้ว่าพระโพธิสัตว์ได้ทรมานยักษ์จนเลื่อมใสแล้ว จึงพากันไปกราบทูลพระราชาว่า ขอเดชะ มีมานพคนหนึ่งทรมานยักษ์ ทำให้ยักษ์เป็นเหมือนคนรับใช้แล้วพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้พระโพธิสัตว์เข้าเฝ้า และทรงตั้งให้เป็นเสนาบดี ได้พระราชทานยศใหญ่แก่บิดาของท่าน พระโพธิสัตว์ได้กราบทูลพระราชา ให้ทรงทำพลีกรรมแก่ยักษ์ด้วย พระราชาได้ตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ ทรงกระทำบุญมีทานเป็นต้น มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เมื่อพระบรมศาสดา ตรัสพระธรรมเทศนาจบลง ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้น ได้เป็นพระอานนท์ในครั้งนี้ บิดาได้เป็นพระมหากัสสปะ ส่วนบุตรนั้นเป็นเราตถาคต จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า การกระทำอะไรก็ตาม ย่อมมีที่มาที่ไป อยู่ที่ว่าเรื่องที่เรายึดถือกันมา เป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เป็นเรื่องเสียหายหรือไม่ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เสียหาย พระองค์ทรงอนุญาตให้อนุโลม ตามวัฒนธรรม ตามธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ บางเรื่องไม่เสียหาย สำหรับฆราวาส แต่อาจเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมสำหรับนักบวชก็เป็นได้ เฉพาะเรื่องนี้ เมื่อเราไปทำหน้าที่ ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ไปเจอธรรมเนียมในที่ต่างๆ ต้องสังเกตพิจารณาให้ดี ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เสียหาย ไม่ผิดต่อขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่ผิดกฎหมาย หรือไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดีงาม ให้เราปฏิบัติตามเขา ต้องทำตัวให้เป็นสัตบุรุษ หรือเป็นผู้รู้จักชุมชน ไม่ว่าจะไปที่ไหน เราจะปฏิบัติได้ถูกต้องเหมาะสมไม่เก้อเขิน จะเป็นที่รักและเมตตาในสถานที่นั้นๆ แต่มีธรรมเนียมปฏิบัติที่ดี ที่สำหรับ สำคัญสำหรับชีวิตเรา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด เราต้องประพฤติปฏิบัติให้สม่ำเสมอ อย่าได้ขาดสิ่งนั้นคือ การทำทาน รักษาศีล และการเจริญภาวนา ให้เรารับธรรมเนียมนี้ไว้ให้ดี เพื่อให้เป็นมรดกตกทอดแก่อนุชน รุ่นหลังสืบต่อไป ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ